ต้องบอกว่าคอทุเรียนเนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าทุเรียนที่ดีดี้จะพาคุณผู้ชมไปชิมเนี่ยเป็นทุเรียนโบราณสายพันธุ์พื้นบ้านของพี่น้องชาวจังหวัดสตูลคุณผู้ชมเขาการันตีเลยนะคะว่ารสชาติเนี่ยมันจะหอมนุ่มละมุนลิ้นที่สำคัญทำยอดขายสัปดาห์ละ สี่หมื่นสองพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วต้องมาตะลุยให้ถึงสวนกันเลยนะใครอยากรับประทานทุเรียนสายพันธุ์พื้นบ้านแนะนำมาเลยค่ะมาที่หมู่บ้านการท่องเที่ยวโตนปาหนันค่ะพิกัดอยู่ที่ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะคะที่นี่เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อในการปลูกต้นทุเรียนสายพันธุ์พื้นบ้านที่บางต้นเนี่ยอายุเก่าแก่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีและทุเรียนก็เป็นสายพันธุ์ก้านยาวก็มีเหมือนกันนะและเมื่อถึงฤดูกาลทุเรียนเริ่มทยอยสุกค่ะพี่น้องเกษตรกรนะคะเขาก็จะเก็บผลทุเรียนออกมาวางตามหน้าบ้านหรือไม่ก็เอามาวางหน้าสวนแบบนี้เพื่อวางขายให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวแช่บ่อน้ำร้อนแล้วก็เล่นน้ำตกกันที่สตูล จุดเด่นของทุเรียนสายพันธุ์บ้านๆเหล่านี้คุณผู้ชม แม้จะ ผลเนี่ยมันจะดูผลเล็กๆหน่อยนะแต่เนื้อเนี่ยกลับหอมละมุนเขาขายอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาทเท่านั้นค่ะส่วนพันก้านยาวเนี่ยเขาขายอยู่ที่กิโลละแปดสิบห้าบาทค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมคะแม้ลูกเล็กนะแต่รสชาติเนี่ยติดใจแน่ๆช่วงเริ่มออกผลผลิตนะคะก็อยู่ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงกันยายนคือในหนึ่งปีอะค่ะจะมีให้รับประทานถึงห้าเดือนด้วยกันนะ เราไปเจอนางสาวอรอฟ้าเสนสันนะคะเป็นชาวสวนทุเรียนที่นี่ก็เล่าให้ฟังว่าด้วยพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยมีสภาพแวดล้อมสมบูรณ์น้ำจากบนภูเขาที่ไหลมาจากน้ำตกบ้านโตนปาหนันไหลผ่านสวนเกษตรค่ะจึงทำให้ต้นทุเรียนที่นี่มันสมบูรณ์แล้วก็ออกผลดกจริงๆส่วนเนื้อในค่ะคุณผู้ชม คือถ้าแกะออกมาแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะหอมเลยนะคือแบบว่ามันสามารถสัมผัสกลิ่นได้อย่างชัดเจนค่ะยิ่งผ่าแบ่งซีกนะคะก็จะพบเห็นเนื้อสีเหลืองทองบางลูกก็จะเป็นออกสีขาวๆหน่อยคุณผู้ชมแต่ว่าเม็ดเนี่ยจะใหญ่กว่าเนื้อนะแต่หากได้ลองรับประทานคุณผู้ชมต้องติดใจนะรสชาติมันจะหอมนุ่มละมุนลิ้น confirm แบบนี้เลยนะทีนี้นอกจากเขาขายกันหน้าสวนแล้วนะคะก็ยังมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้ามาสั่งซื้อยกเข่งใหญ่ๆเลยเขาขายได้เข่งละ สามพัน บาทคุณผู้ชมค่ะในแต่ละวันเนี่ยก็จะมียอดสั่งซื้อยกเข่งวันละสองเข่งนั่นหมายความว่ารายได้รวมต่อวันได้ไปแล้ว หกพัน บาท ต่อวันนะคะก็ หกพัน บาทตกสัปดาห์หนึ่งเขาขายได้ถึง สี่หมื่นสองพัน บาทคุณผู้ชมค่ะคูณสี่เข้าไปสี่สัปดาห์ก็เดือนละเกือบ สองแสน บาทเข้าไปแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่สำหรับกลุ่มลูกค้าในต่างจังหวัดเห็นแบบนี้แล้ว อยากจะลิ้มลองทุเรียนโบราณสายพันธุ์พื้นบ้านของจังหวัดสตูลนี้นะคะก็มากันได้ที่หมู่บ้านโตนปานหนันค่ะหรือว่าติดต่อสั่งซื้อผ่านทาง Facebook ที่ทีมงานเราขึ้นในบนหน้าจอแล้วนี่เลยนะคะคุณผู้ชมสามารถหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมมันอร่อยจริงๆนะคะทุเรียนสายพันธุ์พื้นบ้านค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ